จากนั้นนะครับเรามาดู ระบบส่งสัญญาณเนี่ยของเจ้า เอ็ม อาร์ สิบหก เนี่ยสามารถส่งสัญญาณได้ถึง สิบหก ช่อง แต่เราใช้งานจริงๆเนี่ยเราอาจจะใช้งานได้เพียง สิบห้า ช่อง เหตุผลนะครับก็เพราะว่าช่องที่ สิบหก เนี่ยถ้าหากเราเขี่ยขึ้นทุกช่องเลยเนี่ย ตัวส่งเนี่ยจะสามารถควบคุมตัวรับได้ทุกช่อง ไม่ว่าตัวรับจะอยู่ที่ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง หรือช่องที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย ครับ การแบ่งไฟแฟลชเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นกรุ๊ป กรุ๊ป A อาจจะเป็นช่องหนึ่ง อาจจะมีอยู่ สองสาม ตัว กรุ๊ป B อาจจะเป็นช่องที่สี่ อาจจะมีอยู่ สามสี่ ตัวเนี่ย แต่ถ้าหากว่า เราเขี่ยตัวช่องสัญญาณนะครับ ตัวส่งเนี่ยให้ขึ้นทั้งหมดนะครับ ถ้าเราเขี่ยขึ้นทั้งหมดปุ๊บเนี่ย ระบบของตัวรับเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ช่องไหนเนี่ย ก็จะถูกสั่งงานได้ทันที ครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ ค่อนข้างจะพิเศษมากของตัว Radio Slave ชุดนี้นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเขี่ยเจ้าตัวส่งสัญญาณนะครับ ให้ขึ้นทั้งหมดเลยเนี่ย ก็จะสามารถ control ได้ทุกช่องเลย ระบบ ของภาครับก็จะมีสวิตช์เปิดปิด ถ้าเราผลักลงก็จะเป็นการเปิด จะมีแสงไฟสีแดงเนี่ยปรากฏให้เห็นว่าขณะนี้เนี่ยภาครับได้เปิดทำงานแล้ว ส่วนถ้าเกิดมีสัญญาณส่งเข้ามาเนี่ยตัวภาครับก็จะมีไฟสีเขียวเนี่ยปรากฏให้เราเห็น สังเกตดูนะครับ เพียงแค่นี้เราก็รู้ว่า มีสัญญาณ ส่งมาที่ตัวระบบภาครับและภาครับได้ทำงานแล้ว ส่วนระบบของภาคส่งสัญญาณ ก็จะมีปุ่มกดสวิตช์ เมื่อเรากด ตัวส่งสัญญาณเนี่ย ก็จะมีไฟสีเขียว ปรากฏให้เราเห็น